นี่คือปุ๋ยเรือใบแดงครับ ผลผลิตของปุ๋ยเรือใบแดงอยู่ที่กุฉินารายณ์นะครับ กาฬสินธุ์นะ ใช้ปุ๋ยเรือใบแดงมัน 2 เดือนนะครับ สวยงามมาก
นี่หนึ่งหัว
ครับ ยาว นี่คือมัน 2 เดือนนะครับ นะฮะ
2 เดือนกว่าๆ
หัวดกมากนะครับ นี่คือ 2 เดือนเท่านั้นนะครับ มันสำปะหลังครับที่กุฉินารายณ์ กาฬสินธุ์นะครับ ชัดเจนมากนะครับ ครับ นี่คือมัน 2 เดือนนะครับ กับปุ๋ยเรือใบแดงนะครับ นี่ฮะ ต้นได้แค่ศอกเดียวนะฮะ ศอกเดียวเท่านั้นนะครับ มัน 2 เดือนนะครับ นี่หัวมันแบบนี้เลยนะครับ นะ ท่านที่สนใจปุ๋ยเรือใบแดงนะครับ นะ ใช้ได้กับมันสำปะหลังนะฮะ หัวนี่ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็นะ ดูสิครับนะ เป็นกอเลยนะครับ นี่ฮะ มันสำปะหลังครับ 2 เดือนเท่านั้นนะครับ ย้ำ 2 เดือนนะครับ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ สำหรับเกษตรกรที่อยากเพิ่มผลผลิตให้กับตัวเองนะครับ นะฮะ นะ โกยให้เห็นเลยครับนะฮะ ดึงให้เห็นเลยครับว่านะฮะ มัน 2 เดือนนะ หัวขนาดนี้ครับนะฮะ สนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ปุ๋ยเรือใบแดงนะครับ
นี่ออกที่